ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะนี่ไทยบ้านนอกก็ ขนอะไรมาเนาะนี่นะคะ
ลุงพันมาแล้ว สวัสดีครับลุงพันครับ
นี่นะคะอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ลุงพันธุ์ไปเอาถังมาจากไหนเนี่ยโอ๊ยรถไหลรถไหลรถไหล
ไปอยู่ที่ไหน
รถไหลน่ะนั่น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 
เฮ้ยรถไหล ดันไว้ดันไว้ดันไว้
โอ้ยจะเป็นยังใส่เกียร์ว่างนะ
ลุงพันเฮ็ดเส้นแล้ว
โอ้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ลบก่อนลบก่อน
อ้าวนั่นใครมา
มันคืออะไร
น้ำดื่มหรือเปล่าเครื่องดื่มหรือเปล่าพี่
ซื้อกระติบข้าวใช่ไหม
เอาไว้แถวนี้
เปรี้ยวเห็นไหมมันจะตามอ่ะ โซ่มันอยู่นู่นถ้าเอามันไปผูกนู่นมันก็จะร้อง
โอ้เครื่องดื่ม
ไม่แกไป
ก็ไม่เรามาแต่ขึ้นอัน
นั่นดิ
คอนก้าบ่
เปรี้ยวเปรี้ยวมานี่แล้ว
ที่จะไปนั่นเสือภาษานี่ ซุ่มพี่น้องผู้หญิงนี่ครับพากันไปไปก่อน
อ๋อพี่ไม่ได้ไป
เพราะว่าซุ่มผู้ชายนี่สิไปเอาเต็นท์มากางซะก่อนนะ
พี่ไม่ได้ไปหรอกเด้อ
ไปไปเอาเต็นท์มากางก่อน
ไม่พี่ไปลงน้ำไม่ได้ขาน่ะ
เออทางนั้นทางนั้นเฝ้าเฝ้าเออผู้ใดไปผู้ใดก็เฝ้า เขาเข้าใจกันตามนี้
จ้ะ
กุญแจเอาไว้กับป้าผู้ผู้คนอยู่
จะไปเหรอ
เดี๋ยวผมไปเอาเต็นท์
ลุงพันธุ์จะไปเอาเต็นท์ที่ไหน
เออ ไปไปเอาเต็นท์อยู่นี่อยู่กลางบ้าน
แล้วมากางไหน
กุญแจก็ฝากไว้ใครอยู่ล็อกไว้
ลุงพันธุ์
ฮะ
จะเอามากางอยู่ไหน
เอามากลางอยู่อยู่นี่
ล็อกกุญแจเลยป้าบัวล็อกเลย
โอเคโอเค
ไปไป
ไปไปเอาน้ำกันไป
แป๊บดีๆต่อก็ลุงพันธุ์
เดินธรรมดาหมดมาธรรมดา
มีอะไรอีกนะ
เดี๋ยวไปชอบนะ
เอาเราไปกันยังไงเนี่ยกล้องกล้องไปด้วยไหม
เอามาปวดผมนี่เดี๋ยวมามา
เอาเร็วเร็วเร็วไป แม่ไปเลย
กล้องเดียวก็ขายเป็นช็อตเป็นช็อตเอา
อ๋อนี่ต้อง
แล้วค่อยไปต่อ
เคลียร์ บ้านเคลียร์อะไรกันไหมครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เคลียร์ครับ
ไม่ได้เคลียร์นะไปไปธุระ
ไปรอจ่ายเงินครับผม
อ๋อไปรอจ่ายเงิน
ครับ
อ๋อแบ่ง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 กันคนละครึ่งสินสมรส
แบ่งสินสมรสแบ่งสินสินสมรส
ครับผม
อ๋อแบ่งสินสมรสคนละครึ่งนะครับต้องรีบไปแบ่ง
ไปกันใหญ่แล้วนะพี่น้องเอ้ยถึงกับแบ่งสิน
ครับ โอ้
แล้วกับติ๊บข้าวนี่ต้องคนนึงเอาฝาคนนึงเอาไอ้นี่ไหม
นะ สงสัยก็ต้องแบ่งคนละครึ่งเหมือนกันนะ
ครับผม
เออมันเป็นสินสมรสเหมือนกันนะ
แล้วมอไซค์นี่สงสัยจะหั่นครึ่ง
หันครึ่ง ใครเอาช่วงท้ายใครช่วงหัวก็เคลียร์กันให้ลงตัว
นี่นะคะทุกอย่างก็แบ่งครึ่งนะคะเนาะ
สัตว์เอาอย่างนี้ก็ได้มันมันจะเสมอกันพอดีเลย ถ้าแนวนี้เสมอกัน เอาพี่นายเสริมหน่อย
เป็นไปได้นะคะ
พอดีมื้อเช้านั่งอ่านคอมเมนต์นะ
ขอเสียงสูงขอเสียงสูง
ไปบ้านเขียวไปเอาของ
คือคือจะลาแล้วใช่ไหมครับนี่ จะลาแล้วใช่ไหมคือที่จะไปเอาของนี่คือจะลาเลยใช่ไหม
สงสาร
จะลาไปไหน
ไม่ครับเขามันมันต้องจ่ายเงินครับผม
คอมเมนต์ของค่อยตลกตลก
อ๋อต้องจ่ายเงินก็นั่นแหละครับ ก็ต้องไปหาต้องต้องไปเคลียร์เรื่องเงินเรื่องทองกันก่อน
ใคร
จ่ายเงินให้ Shopee ครับผม
อะไรนะน้องนกว่าอะไรนะ
อ๋อ
เพื่อจะกลับไปเอาของของมา
ตอนชอบของไว้
กลับไปเอาของ
ส่ง
อ๋อของมาส่งที่บ้าน
นี่แหละครับคือคือประเด็น
เดี๋ยวก็กลับมาไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืม
เนาะ
ลาแล้ว
เต็นท์นะคะ
ฮะ
คุยเล่นคุยหัวกัน
มาทำไม
ลาแล้ว
ได้แล้ว
ลาแล้ว
ไปดำนา
ลาแล้ว
ไปเลยบอกเว้ยก็ไปรถแล้วเนาะ
ไปเอาเต็นท์
เอา
อ่ะขึ้นแล้วขึ้นขึ้นขึ้น
ไปเอาเต็นท์อันนี้ไปเอาเต็นท์
อ่ะขึ้นค่ะขึ้น
นะครับ นี่คือประเด็นของน้องก้าวล่าสุด เอฟ ซี ไปถามน้องก้าวล่าสุด
จะพากันไปไหนคะจะพากันไปไหนคะ
สรุปแล้วนะครับเอาไปเอาไปเอาเต็นท์ครับ
โอ้คิดว่าลาจำปาดง
นะฮะ อ๋อยังไม่ลงครับว่าจะลาน้องก้าวเกิดอะไรขึ้นครับตกลงเกิดอะไรขึ้น
พี่ ใครใครรับไม่ได้ก็
นี่นะ
โอ้อะไรโชคดี มีอะไรก็คุยกันดีๆ
ลูกพี่ก็ได้ ไปแล้วก็เชิญ
เอทีวี
นี่นะคะ
ไปพวกเราตาม
ก็ไปแล้วนะคะ
พี่อนุวัฒน์ตาม
ลาแล้วจำปาดง เปรี้ยว เปรี้ยวมานี่ เปรี้ยว
มันล้อน้องเล่น
นี่นะคะ เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยว
มันมันเป็นแบบว่า
เปรี้ยว
ต่างคนต่างเขาไม่ได้คุยกันก้าวก็โพสเฟซบุ๊กอันนึง
เปรี้ยว อันนี้เร็วเร็วเร็วมามาเปรี้ยว เปรี้ยว
คือสองผัวเมียเขา
นี่นะคะ เราก็ อ่ะ
เขานอนอยู่ด้วยกันนั่นแหละ แต่ด้วยความที่ไม่เข้าใจด้วยความที่ต่างคนต่าง
นี่นะคะ เปรี้ยวก็ ดูนะคะว่าเมื่อไหร่พ่อต่อจะมา เปรี้ยว นี่ เปรี้ยวมานี่เร็ว เดี๋ยวเราจะไปทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ทานเกาเหลากันนะคะ อุ้ยท้องฟ้าสวยมากเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ